จะมาพูดคุยนะคะกับอาจารย์ประเสริฐอุทัยเฉลิมนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เนี่ยนะคะจริงๆแล้วอาจารย์มีคอร์สสอนผู้ปฏิบัติธรรมอยู่ที่ อยุธยานะคะ
ครับ
ค่ะแต่ว่า
อืม
ก็ปลีกเวลามาพูดคุยกับรายการธรรมในใจในช่วงเช้าๆแบบนี้เลยนะคะ
ฮะ
ครับ
ค่ะอยากจะให้ อาจารย์ช่วยเล่าชีวิตก่อนที่จะมาเป็น ผู้ที่ให้ธรรมะสอนธรรมะแก่ผู้ปฏิบัติธรรมที่สนใจทั้งหลายอะค่ะ
คือการศึกษาเนี่ยผมจบปริญญาโทมาจากอเมริกา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้ว จากนั้นก็ทำธุรกิจก็เหมือนกับทุกๆคนที่ทำธุรกิจครับช่วงเวลาตอนนั้นก็ถือว่ามีความสุขดีมีเงินมีทองใช้ใช้ชีวิตอย่างสนุกสนาน
ค่ะ
จนกระทั่งวันหนึ่งสิ่งที่เราไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะเป็นไปได้ก็คือในช่วงของ ไอ เอ็ม เอฟ เศรษฐกิจทั้งหลายก็ค่อยๆล้มกันเหมือนโดมิโนเลย เราก็ได้เกียรติได้รับเกียรติจากต่างประเทศว่าเป็นต้มยำกุ้ง disease
ค่ะ
เป็นจุดเริ่มต้นของความหายนะที่เกิดขึ้นในโลกในโลกนี้เลยผมคือโดมิโนหนึ่งในนั้น ที่ได้รับผลกระทบ อย่างเจ็บปวดแล้วก็เป็นทุกข์มากลองนึกว่าวันนี้ที่เรายังมีกินมีใช้ แล้วอยู่ๆวันพรุ่งนี้ทุกอย่างที่เราเคยมีมันหายไปหมด
อืม ค่ะ
ท่านเคยกด เอ ที เอ็ม แล้วมันมีเงินไหลออกมา
ครับ
แต่วันนั้น ที่ผมไปกดเขาเขียนว่าบัญชีคุณถูกอายัด
อืม
อืม
แล้วหมายทั้งหลายก็มาแปะกันเต็มไปหมด
อืม
ถึงตอนนั้นคนคนหนึ่งเนี่ยทุกข์มากนะครับทุกข์ไม่มีอะไรเหมือนใครที่บอกว่าเวลามีความทุกข์แล้วนอนไม่หลับสำหรับผมเองเนี่ยไม่ใช่มานอนไม่หลับแต่ผมไม่ยอมหลับเพราะช่วงเวลากลางคืนเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ ไม่มีการทวง ไม่มีอะไรต่ออะไรเข้ามาเต็มไปหมดยังจำได้นะครับว่ามัน
ค่ะ
มันบีบคั้นหัวใจเหลือเกิน จนกระทั่งวันหนึ่งคุณแม่คุณแม่ของผมเองเนี่ยคุณแม่ยินดีเนี่ย ก็บอกผมว่าลองไปปฏิบัติธรรมดูไหมในวันนั้นผมยังนึกไม่ออกว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ย คืออะไร
ค่ะ
ผมเคยบวชก็จริงแต่ในยุคหลังเนี่ยเราก็อยู่ในทางโลกแล้วก็ทำธุรกิจมาตลอด ก็ไม่รู้หรอกว่ามีการไปปฏิบัติธรรมเป็นคอร์สปฏิบัติเขาอยู่กันยังไงอะไรก็ไม่เคยรู้จักมาก่อน แต่พอคุณแม่บอกขึ้นมาผมก็ มันไม่มีอะไรจะเสียแล้วก็ลองดูนะหลังจากนั้นพอผมเข้าสู่การปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาก็ให้เดินจงกรมนั่งสมาธิก็เหมือนกับที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับว่าการปฏิบัติธรรมก็ถ้าบอกการปฏิบัติธรรมเราก็จะนึกภาพคนคน
ค่ะ ค่ะ
เดินจงกรมกัน
นุ่งชุดขาว
ช้าๆ นุ่งชุดขาวแล้วก็นั่งสมาธิหลับตานะ
อ่า ค่ะ อืม
ผมก็ไปก็ไป แต่ตอนที่ผมไปผมรู้สึกอย่างหนึ่งว่า หนี้สินนะ มันยังอยู่ข้างนอกนะ
อ่า
ความทุกข์มันอยู่ที่นี่
ค่ะ
แล้วมาเดินเดินนั่งนั่งเนี่ย ทุกข์มันจะหายไปได้ยังไงอ่ะ
เออเออ
ในเมื่อหนี้สินก็ยังกองอยู่ข้างนอก
ค่ะ
แต่
มันเหมือนกับว่าปัญหามันยังไม่ได้จัดการเลยแล้วเราก็จะ
แล้วจะมาทำอะไรอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมก็รู้สึกว่า แล้วมาเดินมานั่งเนี่ยโทษนะ เสียเวลานะ
เออ
คือแทนที่จะเอาเวลาไปทำอย่างอื่น
ค่ะ
แต่เอาละมันเข้ามาแล้วอะนะ เราจะอยู่ๆเราจะออกไปหรือว่าเราจะตัดสินอะไร เราก็ควรทำให้เต็มที่ก่อนในสิ่งสิ่งนั้น ในเมื่อเราอยู่ตรงนี้แล้วเขาให้ทำอะไรก็ทำ
อืม
ไม่ใช่เราไม่ทำแล้วเราก็ออกไปบอกว่าไม่เห็นดีเลย
อ่า
นะ แต่ในเมื่ออ่ะเข้ามาอยู่ตรงนี้ทำทำก็ทำ ให้เดินก็เดิน ให้นั่งก็นั่ง ให้ทำยังไงบอกมา จนกระทั่งถึงสักวันที่ห้าของการปฏิบัติ
ค่ะ
ระหว่างนั้นขณะที่ผมกำลังก้มลงกราบพระ ขณะที่ผมเงยหน้าขึ้นมาจากการกราบพระก็เหมือนเวลาท่านกราบพระแล้วเงยขึ้นมา มันมีอยู่แวบหนึ่ง ที่ผมรู้สึก ความทุกข์หายไปไหนเนี่ย มันจึงเกิดสิ่งที่แวบขึ้นมาในใจว่า ถ้าความทุกข์มาจากหนี้สินเนี่ย หนี้สินยังไม่ลดนะ
อ่า
มันอยู่ข้างนอกยังไม่ยังไม่ได้ขยับเลยเราเข้ามาตรงนี้
ใช่ ค่ะ
มันเริ่มทำให้สะกิดขึ้นมา หรือว่าความทุกข์ไม่ได้มาจากหนี้สิน ทีนี้อีกแวบหนึ่งที่ออกมาคือ หรือว่าความทุกข์มาจากเราทำเอง แต่ผมหาคำตอบนั้นไม่ได้ในวันนั้น การปฏิบัติไปก็เริ่มเดินจงกรมก็เกิดสิ่งต่างๆขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมาบ้างนะครับ ก็ ก็ทำให้รู้สึกว่า เอ๊ะ การปฏิบัติธรรมคืออะไร
ค่ะ
เราได้พบกับอะไร แล้วเรากำลังสงสัยอะไร จึงทำให้ผมเข้าสู่การปฏิบัติธรรมครั้งที่สอง นี่ก็คือจุดที่ จากความทุกข์แล้วก็เข้าไปสู่การปฏิบัติ แล้วก็พอจะเข้าใจอะไรบ้างเล็กน้อย แต่ยังไม่ได้คำตอบอะไรในชีวิตนัก หรือว่าหนทางการพ้นทุกข์คืออะไร แต่มันได้ แรงบันดาลใจหรือเป็นจุดเปลี่ยน จากนั้นผมจึงเข้าสู่การปฏิบัติธรรม
ค่ะอันนี้
มาเรื่อย
ค่ะ อันนี้ไม่ต้องคุณแม่ชักจูงละ
ๆค่ะเริ่มไปเอง
เริ่มไปเองละ
เพราะว่าอยากจะรู้ว่าธรรมะคืออะไรกันแน่
ค่ะ
สิ่งที่พระเจ้าตรัสรู้คืออะไร
ค่ะ
แล้วก็จนนำมาสู่คำสุดท้ายคือ หนทางการพ้นทุกข์ที่พระองค์ตรัสรู้ยังมีอยู่จริงๆเหรอ
อืม
ผมจึงตัดสินใจเข้าไปบวช
ค่ะ
เพื่ออยากจะรู้ว่าหนทางการพ้นทุกข์ สองพันหกร้อย ปีล่วงมาแล้วเนี่ยยังมีอยู่เหรอ
อืม ค่ะ แล้วแก้ปัญหาหนี้สินล่ะคะ
ส่วนของหนี้สินเนี่ย ทุกคนที่อยู่ในภาวะตอนนั้นเนี่ยเราทำได้เท่าที่เราทำได้นะครับ บางคนก็ไปทำนู่นทำนี่กันเนี่ยผมก็พยายามทำจนกระทั่งชีวิต มันหาทางออกไม่ได้เพราะธุรกิจที่ทำล้มลงไปทั้งหมด
อืม
มีรุ่นพี่คนหนึ่งไปเลี้ยงกุ้งอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ผมก็แวะไปเยี่ยม เขาก็บอกว่าลองดูแม่รายได้ดีเหมือนกันนะ
ค่ะ
จะได้เอาเงินไปใช้หนี้ เออดีเหมือนกันเพราะผมอยากใช้หนี้แต่ผมยังไม่เคยตบยุงเลย
อืม
แล้วผมจะไปเลี้ยงกุ้งไงเนี่ย
อืม
เขาบอกเฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกมันก็
ค่ะ
อืม
เหมือนกับเราไปซื้อหุ้นนั่นแหละ
เออ
อืม
นะ
เออเออ
อืม
ซื้อหุ้นบริษัทนู้นบริษัทนี้
อืม
ได้มาก็อย่าไปคิดอะไรมาก
อืม
ซึ่งตอนนั้นมันก็เหมือนกับหลังชนฝามันไม่รู้จะออกทางไหน
ครับ
เอาเอาก็เอาแต่ผมเลี้ยงไม่เป็นอ่ะ
อืม
<laughs> มันไม่เคยทำมาก่อนนะก็ไออาชีพเกษตรกรอะไรเนี่ย
เออเออ
ผมไม่เป็นไร มาหุ้นกับพี่
อ่า
นะเดี๋ยวพี่ทำให้ อ่าก็เริ่มค่อยๆขยับเข้าไปทีละนิด
ค่ะ
อืม
อ่าจากคำว่าพี่ทำให้เฮ้ยเอาไปเลยดีไหมล่ะเพราะพี่ต้องไปทำของพี่เอาละเริ่มเขาก็เริ่ม
อ่า อืม
อืม
ฉากออกไปผมก็ต้องทำเองละทีนี้
ครับ
แล้วผมก็ทำไม่เป็นงูงูปลาปลาอยู่ ยิ่งล้มลุกคลุกคลานหนักเข้าไปใหญ่หนักกว่าเดิมอีกเพราะไปทำสิ่งที่ไม่รู้จักเลยแล้วไม่คุ้นเคยเลยแล้วไปเล่นกับสิ่งมีชีวิตด้วย
อืม อืม อืม
อืม
ซึ่งสภาพแวดล้อมเนี่ยโอ้โหเขาบอกว่า เลี้ยงลูกเนี่ยว่ายุ่งว่ายากนะเลี้ยงกุ้งนี่ยิ่งกว่าหลายเท่า
อืม
อุณหภูมิเปลี่ยน ฝนตก
อืม
ค่า พี เอช ในน้ำโอ้โหสารพัดกุ้งกินไม่ได้นอนไม่หลับเรารู้หมด
อืม
เราเนี่ยแหละจะนอนไม่หลับด้วย
อืม อืมอืมอืม
นะ <laughs> โอ้ยไม่ไหวนะครับคือสารพัดปัญหาที่เกิดขึ้น
ครับ ฮะ
ยิ่งทุกข์หนักกว่าเดิมอีกทีนี้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นจุดที่ค่อนข้างรุนแรงกับชีวิตก็คือว่าในระหว่างที่เลี้ยงกุ้งอยู่นั้นมีอยู่วันหนึ่งขณะที่ผมกำลังเดินตรวจบ่อถ้าเรานึกภาพบ่อกุ้งก็เป็นบ่อขนาดสัก
ครับ
สองถึงสี่ ไร่นะครับเป็นบ่อน้ำจะเห็นมีเครื่องคูโบต้าตั้งอยู่
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็มีต่อแป๊บลงมาแล้วก็หมุนเป็นใบพัดนะครับพอนึกภาพกันออกทีนี้ในระหว่างที่ผมกำลังเดินตรวจบ่อเนี่ยเนื่องจากคันบ่อเนี่ยมันมันแคบ
อืมอืม
ไอ้เครื่องคูโบต้ามันก็ตั้งอยู่บน คันบ่อเนี่ย ผมก็เลยต้องเดินข้ามแป๊บ
อืม
นึกภาพไม่ออกไหม
อืม
ค่ะเนี่ย
ครับขณะ
อืม
ค่ะค่ะ
ที่มันยังหมุนอยู่
อืมอืมอืม
ค่ะ
แต่เผอิญว่าช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นเวลาตอนเย็นซึ่งเขากำลังให้อาหารกุ้ง ดังนั้นเครื่องคูโบต้าจะเปิด speed ช้าๆตอกแตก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 ไม่ได้ปื๊ดแบบที่เราเห็นขณะที่ผมกำลังเดินก้าวไปเนี่ย
อืม อืม
วันนั้นผมใส่กางเกงขาสั้น
ค่ะ
อืม
ขากางเกงด้านหลังมันไปติดกับ ไอ้แป๊บที่กำลังหมุนแป๊บเนี่ยมันจะมีหัวน็อตซึ่งเขาไขมันก็จะเป็นหัวน็อตที่โผล่ขึ้นมาจากแป๊บ
อืม
อืมอืม
ขากางเกงด้านหลังผมเนี่ยไปเกี่ยวกับหัวหัวน็อตพอดี
อืม
พอเกี่ยวกึกเข้าไปเนี่ยมันหมุนปั๊บมันก็ม้วน
อืม
ม้วนขากางเกงเข้าไปหนึ่งรอบก่อน
ค่ะค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็เริ่มรอบที่สองเพราะมันหมุนต่อไปเรื่อยๆผมหันไปมันเริ่มติดละ
อ่า
อืม
ผมก็เริ่มพยายามกระชากแต่ไม่มีทางอ่ะเพราะว่ามันเหมือนผ้าที่บิด
อืม
ดังนั้นไม่มีทางที่เราจะดึงผ้านั้นขาดได้
อืม อืม
แล้วสักพักมันก็เริ่มม้วนติดเข้ามาที่ขาผมละ
ค่ะอ่าค่ะ
อืม
ทีนี้
ค่ะ
อืม
นะจังหวะนั้นเอง ผมเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ขาดละ จากนั้นมันก็ดึงขาเข้าไปเรื่อยๆ
อ่า
ขณะที่ผมกำลังง่วนอยู่กับการที่พยายามจะยื้อยุดฉุดกระชากกางเกงเนี่ย ขณะที่กำลังก้มเนี่ยปลายเสื้อ เสื้อยืดวันนั้นเนี่ยเข้าไปติดด้วย
เอา
มันก็เลยม้วนเสื้อเข้าไปอีกทีนึง
อ่า
อืม
ค่ะ
ทั้งกางเกงทั้งเสื้อก็ถูกม้วนติดกันเข้าไปหมด
อืมอืม
โหตัวเราเหมือนแบบต้องรีบงอเหมือนกุ้งเลยนะคะทีนี้
จากนั้นมันก็ดึงเสื้อลงไปเรื่อยๆตัวผมงอเหมือน
ค่ะ ค่ะ กุ้งอะค่ะ
กุ้ง
อืม
อ่า
ทำเขาไว้ยังไง ตอนที่เขาตายที่พื้นบ่อหรือเอาเขาขึ้นมาเนี่ย ครั้งนี้เราโดนเองละ
อืม
อืม
เขาหายใจไม่ออกเราก็กำลังจะหายใจไม่ออก